เครื่องเล่นแผ่นเสียง Denon นะครับ เป็น Denon รุ่นใหม่ที่เขาทำออกมานะครับ มีช่องเสียบ USB ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ มี record ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Denon นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยี่ห้อ Denon นะครับ ซึ่งสวยทีเดียวนะครับ Denon นะครับ ตัวนี้ สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจโทรหาผมนะครับ 0815851998 นะครับ ตัวนี้